ใครที่กำลังตามหา soft skill ทักษะที่ควรจะมีติดตัวพร้อมกับใบเซอร์ยืนยัน Future Skill อาจจะเป็นทางออกให้กับคุณได้ครับ Future Skill เป็นแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ ที่จะทำการรวมคอร์สเรียนต่างๆเอาไว้ด้วยกัน ตั้งแต่การทำ short video วาดรูป ยันภาษา C โดย Future Skill นั้นจะมีทั้งแบบจ่ายรายปี แล้วเข้าไปเรียนอะไรก็ได้จนสมองระเบิด หรือจะเลือกซื้อเฉพาะคอร์สที่สนใจก็ได้ ใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม ก็ลองเข้าไปดูกันได้เลยที่ future skill dot co หรือที่ลิงก์ด้านล่าง description และที่สำคัญ ถ้าใช้โค้ดจากทาง The Codex ก็รับส่วนลดกันไปเลยจุกๆ ทั้งแบบรายปีแล้วก็แบบคอร์สแยกเดี่ยว อย่าลืมไปสมองไหลกันนะครับ ผมว่าเรื่องบังเอิญมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ ที่มันได้นำพาเหตุการณ์อันไม่คาดคิดให้เราได้ประสบพบเจออยู่เสมอ ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องดี มันก็ดีไปครับ เหมือนสวรรค์เข้าข้างคุณ แต่ถ้ามันไม่ดี ความบังเอิญนั้น ผมบอกเลย มันคงจะแย่ซะยิ่งกว่าเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่คุณเคยพบเจอมาทั้งชีวิต กับเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่เธอได้ไปพบกับชายคนหนึ่งโดยบังเอิญ ที่ต่อมามันจะนำพาเธอไปพบกับเรื่องและความจริงที่มันเลวร้ายมากที่สุด The Barbarian เป็นภาพยนตร์ที่ออกฉายในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ โดยผมจำไม่ได้ว่าตัวเรื่องมันได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ปกติหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่นะครับ ผมไปเจอหนังเรื่องนี้ใน Disney Plus ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่รู้จัก แต่พอเห็นโปสเตอร์มันน่าสนใจดี บวกกับได้ทราบว่าบิลสกาสการนำแสดงด้วย ก็เลยลองเข้าไปดูสักหน่อย ซึ่งบอกเลยว่าความบังเอิญที่น่าพิศวงนี้ มันได้ทำให้ Barbarian กลายเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบที่สุดในปีนั้นเลย โดยความน่าสนใจของ Barbarian นั้น มันไม่ได้มีแค่เนื้อเรื่องของมันครับ มันน่าสนใจตั้งแต่ประวัติของผู้กำกับแล้ว Barbarian เป็นผลงานของผู้กำกับแซค เทรเกอร์ครับ อดีตนักแสดงตลกมากความสามารถ เคยเห็นพวกละครพวก skit ตลกที่เล่นตามเวทีไหมครับ แซคเขาเล่นอะไรแบบนั้น โดยเขากับกลุ่มของเขาได้รับความนิยมมากครับในช่วงปี สองพัน มันเลยทำให้พวกเขาได้มีโอกาสไปแสดงไปเข้าประกวดในงาน ยู เอส Comedy Arts Festival แล้วก็ชนะเลิศมา ทำให้แซคกับกลุ่มเริ่มเป็นที่หมายตาของพวกผู้จัดในฮอลลีวูดเข้าครับ จนในช่วงปี สองพันแปด แซคเขาก็ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องแรก College ที่หลังจากนั้นเขาก็วนเวียนอยู่ในสื่อแนวตลกปกฮาไร้สาระอยู่เกือบทั้งชีวิตการทำงานของเขาครับ ทางภาพยนตร์ซิทคอม จนในปี สองพันยี่สิบสอง หนังสือเล่มหนึ่งมันก็ได้ไปสะกิดต่อมทำให้แซคเริ่มเขียนบทภาพยนตร์แนวสยองขวัญขึ้นมาครับ ที่มันโคตรน่ากลัว และมันก็ไม่ใช่พวกหนังสือนิยายด้วยนะครับ ไม่รู้ทำไม คนที่เคยเป็นนักแสดงตลกมาก่อนเนี่ย พอเปลี่ยนมาทำแนวสยองขวัญ คือมันน่ากลัวมากๆ อย่างจอร์แดนพิลก็อีกคนหนึ่ง คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของ Barbarian ครับ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ขอให้ปิดคลิปนี้ไปซะก่อน โดยทุกท่านสามารถไปรับชม Barbarian ได้ใน Disney Plus Hotstar เลยนะครับ แล้วก่อนไปถ้าใครมีตัวละครหรืออยากให้ผมทำเรื่องอะไร สามารถไปขอได้ใน Discord เลยนะครับ ตราบใดที่ผมไม่ได้วางแผนระยะยาวเอาไว้ มันก็จะไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ นี่เป็นคำพูดของแซคครับ เสน่ห์ของ barbarian และความน่าสนใจที่ทำให้มันประสบความสำเร็จอย่างมาก ก็คือผู้ชมไม่สามารถคาดเดาสิ่งต่างๆภายในตัวเรื่องได้เลย บรรยากาศทุกอย่างภายในนั้น มันเต็มไปด้วยความมาคุแปลกประหลาดน่ากลัว เป็นสิ่งที่ถ้าคุณอยู่ณที่แห่งนั้น เซนส์และสัญชาตญาณของคุณจะบอกว่าให้รีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด คุณไม่รู้ว่าทำไม คุณรู้แค่ว่าคุณจะต้องออกไปเท่านั้น เรื่องราวของ barbarian เริ่มต้นด้วยผู้หญิงคนหนึ่งครับเทสมาเชล เธอได้ทำการจองบ้านเช่า Airbnb เอาไว้ เพื่อที่เธอจะได้ใช้พักคืนสองคืน ระหว่างที่มาสัมภาษณ์งานที่ดีทรอยต์ ซึ่งในคืนก่อนวันนัด เธอขับรถเข้ามาในย่านไบรท์มอร์ครับ ที่เป็นที่ตั้งของบ้านเช่า สภาพอากาศในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเลวร้ายมากๆ ฝนตกอย่างหนัก มองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่บ้านข้างทาง จนรถของเธอมาได้มาจอดที่หน้าบ้านเช่าที่เธอได้ทำการจองไว้ครับ และณตอนนั้น เธอก็พบกับเรื่องบังเอิญอย่างแรก ตัวบ้าน Airbnb ที่เธอจองผ่านเว็บ มันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นครับ ทำให้มันเกิดการจองซ้อน มีชายคนหนึ่งเข้ามาพักที่นั่นก่อนแล้ว คีธ ตอนแรกเทสคิดว่าคีธเขาอาจจะเป็นพวกโรคจิต หรือพวกโจรที่เข้ามาพักฟรีหรือเปล่า แต่พอคีธได้โชว์หลักฐานการจองบ้านให้เธอได้เห็น เทสก็ทราบว่าทุกอย่างมันเป็นแค่ข้อผิดพลาดของระบบครับมากกว่าความบังเอิญ ในตอนนั้นเทสคิดว่าจะไปลองหาโรงแรมพักดูครับ แต่คีธเขาก็ได้ห้ามไว้และชวนเธอเข้ามาพักด้วยกัน แม้คุณจะไม่ใช่เทส ผมว่าคุณก็น่าจะรู้สึกอะไรแปลกๆแล้วใช่ไหมครับ เทสปฏิเสธเสียงแข็ง แต่เมื่อพอเธอหันไปดูรอบๆที่มันทั้งมืด เปียกแล้วก็หนาว เธอก็เลยลองเสี่ยงดูครับ จริงๆแล้วคีธเขาก็ดูเป็นคนดีอยู่เหมือนกัน ในช่วงคืนนั้นเทสกับคีธได้คุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆของพวกเขาครับ เขาชวนเธอดื่มไวน์คุยเรื่องภาพยนตร์ที่ชอบ ท่าทางของเขาในตอนนี้มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าเขาเหมือนผู้ชายเขินๆขี้อายธรรมดาธรรมดา ที่อาจจะแอบชอบเทสอยู่เล็กๆ และดูเหมือนว่าเทสเธอก็สนุกไม่น้อยที่ได้คุยกับเขา เมื่อการสนทนาเสร็จสิ้น ต่างฝ่ายก็ต่างขอตัวไปเข้านอนครับ โดยคีธเขาอาสานอนบนโซฟาเอง และปล่อยให้เทสนอนในห้องไป ซึ่งในคืนนั้นเทสเธอตื่นขึ้นมากลางดึกครับ และพบว่าประตูห้องของเธอเปิดอยู่ ด้วยความสงสัย เธอจึงลองไปตรวจสอบที่โซฟาดู เพราะว่าคีธคือคนเดียวที่อยู่ที่นั่น แต่เธอก็พบว่าคีธเขาหลับอยู่ครับ และกำลังฝันร้ายด้วย เทสก็เลยปลุกเขาขึ้นมาเพื่อถามสิ่งที่เกิดขึ้นครับ แต่เขาก็ได้ปฏิเสธบอกว่าตนไม่ได้ทำ ความแปลกมันไม่หยุดกับเรื่องที่เทสเธอเจอคนแปลกหน้าครับ แต่ในตอนเช้าระหว่างที่เธอกำลังจะออกไปสัมภาษณ์ เทสเธอก็ได้เห็นหน้าตาของละแวกบ้านอย่างชัดๆ รอบๆบ้านที่เธออยู่ณตอนนี้ มันไม่ต่างอะไรเลยกับบ้านที่ถูกทิ้งร้าง ผมว่านี่คงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่คีธเขาไม่อยากให้เธอออกไปไหนตอนกลางคืน มันแทบจะเรียกว่าละแวกนี้ มันมีแค่พวกเขาด้วยซ้ำ ซึ่งเท่านั้นมันยังไม่พอครับในตอนที่เทสเธอไปสัมภาษณ์งาน หลังจากที่ เอช อาร์ ทราบว่าเธอกำลังพักอยู่แถบไหน เอช อาร์ ยังเตือนให้เธอรีบย้ายออกในทันทีครับ แต่คำเตือนของ เอช อาร์ มันคงไม่ได้มีผลกับเธอเท่าคำเตือนของชายไร้บ้านที่อยู่ระแวกนั้นครับ ในตอนที่เทสเธอกลับหลังจากสัมภาษณ์เสร็จ เธอก็ถูกชายไร้บ้านคนหนึ่งวิ่งไล่ บอกให้เธอรีบออกจากบ้านหลังนั้น ซึ่งเธอก็ทำตามครับ เทสรีบเก็บข้าวของทุกอย่างในทันที แต่ก็ด้วยความบังเอิญอย่างที่สอง เทสดันไปติดอยู่ในห้องเก็บของใต้ดิน และระหว่างที่เธอกำลังหาทางออก เรื่องบังเอิญอย่างที่สาม เทสได้ไปเจอเข้ากับห้องลับที่ถูกซ่อนอยู่ภายในบ้านหลังนั้นครับ ซึ่งถ้าตาม trope ปกติ เธอคงเข้าไปแล้ว แต่เทสเธอฉลาดกว่านั้นมาก เธอเอากระจกมาสะท้อนกับแสงไฟด้านบน เพื่อทำให้ภายในทางเดินเนี่ยมันสว่างมากขึ้น ก่อนที่จะเข้าไปสำรวจภายในนั้น และที่นั่นเธอก็ได้พบกับห้องที่น่าจะเรียกได้ว่าน่ากลัวที่สุดในชีวิตของเธอแล้ว โดยห้องนั้นมันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ เว้นแต่เตียง กล้องถ่ายวิดีโอ แล้วก็รอยเลือด ในตอนนี้มันไม่ใช่แค่สัญชาตญาณเท่านั้นแหละครับ ที่บอกให้เธอรีบออกไปจากที่นี่ แต่ตามตรรกะเองก็เช่นกัน และในตอนนั้นคีธก็ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้พอดี แต่มันดันติดตรงที่ว่าคีธเขาก็ไม่ยอมกลับไปด้วยนี่สิครับ เขายืนยันขอลงไปตรวจสอบดูก่อน แม้เทสเธอจะปฏิเสธเสียงแข็งก็ตาม แต่พอเห็นว่าคีธเขาไม่ยอมกลับออกมา เทสก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องกลับลงไปตามครับ ที่การกลับไปในครั้งนี้ เธอก็เตรียมตัวระดับหนึ่ง มือถือ แล้วก็นำเก้าอี้มาขัดประตูไว้ แต่ว่าพอเธอลองเข้าไปตรวจสอบดู เทสเธอก็ไม่พบคีธครับ จนเธอได้ไปพบกับทางลับเข้าอีกทีหนึ่ง เป็นทางลับในห้องลับ เทสเธอพบคีธอยู่ภายในนั้นครับ ตามตัวมีร่องรอยบาดแผล พร้อมบอกว่าภายในอุโมงค์นี้ มันมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ ก่อนที่ไม่นานเขาจะโดนเจ้าตัวนั้นโจมตีอีกครั้ง ทำให้คีธเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาของเทส อย่างที่ผมได้บอกไปครับ ความพิเศษของ barbarian คือการที่เราไม่สามารถคาดเดาเนื้อเรื่องได้ ในตอนแรกที่เราได้พบคีธผมเชื่อว่าทุกท่านอาจจะเชื่อไปก่อนแล้วว่าคีธเขาอาจจะเป็นโจรหรือโรคจิตอะไรแบบนั้น ที่เทสจะต้องหาทางเอาตัวรอดไปให้ได้ แต่ว่าในตอนนี้เรื่องมันก็กลับตาลปัตรครับ เราไม่รู้ว่าอะไรมันกำลังเกิดขึ้นอยู่กันแน่ โดยตัวผู้สร้างคุณแซค เครเกอร์เขาได้เขียนบทโดยอิงจากเทคนิคที่ว่า ถ้าหากมันทำให้เขาสามารถเซอร์ไพรส์ได้ มันก็ต้องสามารถทำให้ผู้ชมเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกัน ราวสองสัปดาห์ต่อมาครับ ตัวเรื่องจะให้เราไปโฟกัสกับตัวละครใหม่เลย เอเจนักแสดงหนุ่มสุดหล่อดูไม่มีพิษไม่มีภัย แต่ว่าสิ่งแรกที่เราจะได้ยินหลังจากเห็นหน้าเขา ก็คือข่าวลือที่ว่าเขาได้ไปข่มขืนนักแสดงคนหนึ่งเข้า ซึ่งต้องขอบคุณความสามารถการแสดงของคุณจัสตินลองครับ ถ้าทางการแสดงของเขาเนี่ยมันทำให้เราค่อนข้างไม่มั่นใจว่าข่าวลือนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เอเจเขาถูกบีบให้ออกจากงานครับ พร้อมกับโดนนักแสดงหญิงคนนั้นฟ้อง มันเลยทำให้เขาต้องหาเงินมาจ่ายค่าทนายเพื่อสู้คดี เอเจเลือกที่จะขายอสังหาที่เขามีในครอบครองครับ บ้านในดีทรอยต์เขตไบรท์มอร์ที่เขากำลังปล่อยเช่าเป็น Airbnb โดยในเรื่องระหว่างนี้มันจะทำให้เราตั้งคำถามสงสัยอยู่ตลอดครับว่า เอ เจ เขาข่มขืนจริงไหมดูจากภายนอกที่ดูไร้พิษภัยนี้ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งต้องคิดว่าเขาไม่ได้ทำแน่ๆครับจนเราได้มาทราบความจริงทีหลังครับว่า เอ เจ ได้ทำลงไปจริงๆโดยเมื่อเขาได้มาถึงดีทรอยต์ เอ เจ ก็พบความผิดปกติภายในบ้านของเขาครับเฟอร์นิเจอร์ไม่อยู่ที่เดิมพวกสัมภาระต่างๆทั้งๆที่มันไม่ควรจะมีใครเข้าพักมาสองอาทิตย์แล้วในตอนแรกเขาก็สับสนครับแต่สุดท้ายก็ปล่อยผ่านไป ซึ่งหลังจากนั้น เอ เจ ได้เริ่มสำรวจบ้านเพื่อปล่อยขายครับแต่เขาก็พบเข้ากับห้องลับและอุโมงค์ใต้ดินที่มันทำให้เขาเชื่อว่าสิ่งพวกนี้มันจะสามารถเพิ่มราคาให้บ้านของเขาได้ซึ่งระหว่างที่เขากำลังสำรวจวัดพื้นที่อยู่นั้นเอง เอ เจ เขาก็ได้พบกับสิ่งที่มันวิปริตมากๆครับ เขาพบกับห้องห้องหนึ่งที่เหมือนกับห้องเปล่าๆมีกลิ่นเหม็นภายในไม่มีอะไรเลยนอกจากผ้าปูพื้นแล้วก็ทีวีที่เปิดวิดีโอการให้นมเด็กวนไปซ้ำๆก่อนที่ไม่นานนักเขาจะโดนสิ่งนั้นโจมตีเข้าและพบกับเทสที่อยู่ที่นั่น The Mother คือชื่อเรียกของไอ้เจ้าสิ่งนี้ครับโดยรวมมันมีลักษณะเหมือนกับผู้หญิงที่มีความผิดปกติทางร่างกายรูปร่างใหญ่โตมีพละกำลังสูงมากๆเอาง่ายๆคือ เอ เจ กับคีธสู้แรงเธอไม่ได้ครับมีความคิดที่ถดถอยมักทำตามสัญชาตญาณซึ่งสาเหตุที่มันถูกเรียกว่า Mother คือมันนั้นมักจะจับคนมาเลี้ยงเหมือนลูกตัวเองครับถ้าลองฟังบางครั้งเราจะได้ยินเสียงประกอบที่เหมือนกับเสียงเด็กร้องด้วย ซึ่งในด้านดีไซน์นี้ แซค เครเกอร์ได้บอกว่าเขามีตัวละครแม่ของเกรนเดลเป็นต้นแบบครับแม่ของเกรนเดลเผื่อใครไม่ทราบมันคือตัวละครที่อยู่ภายในวรรณกรรมที่เก่ามากๆครับร่วมพันปีเบวูฟเป็นวรรณกรรมของอังกฤษครับที่ว่าด้วยเรื่องของเบวูฟพวกวีรบุรุษในตำนานอะไรแบบนั้นที่เขาจะต้องปราบเหล่าร้ายสามตัวด้วยกันนั่นก็คือเกรนเดลแม่ของเกรนเดลแล้วก็มังกร ระหว่างที่คุณแซค เครเกอร์เขียนบทภาพแม่ของเกรนเดลที่เขาเคยได้เห็นในหนังสือภาพตอนเด็กเนี่ยมันก็อยู่ในหัวของเขาตลอดครับเขาก็เลยใช้มันเป็นต้นแบบในการสร้าง The Mother ซะเลย ซึ่งสำหรับผมผมคิดว่า Mother คือหนึ่งในตัวละครที่มันน่ากลัวมากๆครับและสาเหตุที่ผมคิดแบบนั้น คือเราไม่ค่อยได้เห็นมันในภาพยนตร์สยองขวัญหรือพวกเรื่องอะไรต่างๆแนวนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ การที่คุณจะสามารถทำให้ผู้ชมเกิดความหวาดกลัวได้มากที่สุดก็คือต้องไม่ให้ผู้ชมเห็นว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นครับไม่เห็นว่าตัวละครกำลังเผชิญกับอะไรอยู่มีอะไรกำลังมาจัดการหรือมาหาพวกเขาทำเพียงแค่บิ้วอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นไม่มากหรือน้อยจนเกินไป Mother ใน Barbarian มันให้ความรู้สึกเหมือนกับจอครับที่เราไม่เห็นว่าฉลามมันอยู่ไหนเรารู้แค่ว่ามันจ้องเราอยู่แน่ๆทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องรอตั้งรับอย่างเดียวครับและ Mother มันก็เหมือนกับจอตรงที่พอมันปรากฏตัวออกมาแล้วมันแทบจะไม่มีใครหยุดได้เลย ในตอนที่ เอ เจ ได้เจอกับเทสที่ถูกขังเราจะเห็นว่า Mother คอยป้อนนมให้ทั้งสองด้วยซึ่งเทสเธอก็พยายามบอกให้ เอ เจ ทำเหมือนกับที่เธอทำครับแต่ด้วยความสติแตกในตอนนั้น เอ เจ ก็ปฏิเสธทุกอย่างทำให้เขาโดนจับไปที่ห้องสีม่วงนั้นและโดนป้อนนมจากเต้าจริงๆในฉากนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนกับ เอ เจ โดนข่มขืนอยู่ครับเขากลายเป็นผู้หญิงที่ไม่สามารถสู้แรงชายได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยเทสที่ถูกปล่อยเอาไว้เธอจึงได้ใช้โอกาสนี้หลบหนีครับ พอ Mother ไล่ตาม เอ เจ ก็เลยใช้โอกาสนี้หนีเช่นกัน ซึ่งเทสเธอก็สามารถออกมาจากบ้านได้สำเร็จนะครับด้วยความช่วยเหลือจากคนไร้บ้านในตอนแรก เขาพยายามจะเตือนเธอเรื่องนี้ พยายามโทรแจ้งความแล้วนะครับ แต่สภาพเธอในตอนนี้เนี่ยตำรวจก็คิดว่าเธอเป็นคนบ้า ส่วน เอ เจ ก็ไม่รู้นะครับว่าโชคดีหรือโชคร้าย ระหว่างหนีเขาได้ไปเจอกับต้นตอของความวิปริตทุกอย่าง เอ เจ ได้มาพบกับห้องห้องหนึ่งครับ เขาสังเกตว่าเมื่อตนอยู่บริเวณนี้มาเธอร์จะเกิดอาการกลัวและไม่กล้าเข้าใกล้ โดยภายในห้องนั้นมันมีคนแก่นอนติดเตียงอยู่ครับ กับพวกทีวีและเทปต่างๆมากมาย ซึ่งตอนแรก เอ เจ คิดว่าชายคนนี้น่าจะเป็นเหยื่อลักพาตัวแบบเดียวกับเขา แต่เมื่อเขาได้ลองเปิดเทปดู สิ่งที่ถูกอัดอยู่ภายในนั้น มันทำให้ เอ เจ แทบสติหลุดไปเลย ในช่วงประมาณปี แปดสิบ ในตอนนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อแฟรงค์ครับ ที่เขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ โดยแฟรงค์เขาเป็นเหมือนกับช่างซ่อมบำรุงที่อยู่ในละแวกนั้นครับ ผู้คนมักขอให้เขาช่วยเหลือสิ่งต่างๆอยู่เสมอ โดยที่ไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วแฟรงค์คือโจรลักพาตัว เขามักใช้ข้อได้เปรียบในเรื่องอาชีพของเขา เข้าไปในบ้านของเหยื่อครับ ปลดกลอนหน้าต่างแล้วแอบเข้ามาที่หลัง แฟรงค์เขามักจะจับเหยื่อของตัวเองไปไว้ในห้องลับครับ และข่มขืนพวกเธอพร้อมอัดเทปไว้ด้วย และเมื่อผู้หญิงเหล่านั้นคลอดลูก แฟรงค์ก็จะข่มขืนต่อไปเรื่อยๆครับ โดยผมเชื่อว่าถ้าเป็นเด็กผู้ชายแฟรงค์น่าจะฆ่าทิ้งนะครับ มาเธอร์ก็คือหนึ่งในลูกของแฟรงค์ครับที่เกิดขึ้นมา ที่เนื่องจากการสืบเชื้อสายในวงญาติ มาเลยทำให้ตัวเธอเนี่ยมีความผิดปกติทางด้านพันธุกรรม และเนื่องจากเคสการหายตัวไปของผู้หญิงมากมายนะครับ มาเลยทำให้ย่านที่แฟรงค์อยู่เนี่ยตกต่ำมากยิ่งขึ้น จนกลายเป็นย่านร้างไปในเวลา สี่สิบ ปี โดยเขาก็อาศัยอยู่ภายในใต้ดินมาโดยตลอดครับ สิ่งที่ เอ เจ ได้เห็น มันคือเทปที่เขาได้อัดไว้ตอนข่มขืน ทุกท่านเห็นตัวเลขในชื่อคลิปไหมครับ อันนั้นคือจำนวนเทปทั้งหมดที่ผมนับได้ ที่แต่ละอันมันจะมีข้อมูลของเหยื่อเขียนกำกับไว้อยู่ พวกชื่ออาชีพสถานที่ที่เจออะไรแบบนั้น อย่างรูบี้ ท้อง เบรนด้า แก่ เอเชีย นักกัด ผมบลอนด์หน้ามีแผล หมอ ผมแดง ถ้าทุกท่านตั้งใจฟังเพลงประกอบนะครับ บางครั้งพวกเสียงเอฟเฟกต์ที่เราได้ยิน มันคือเสียงกรีดร้องของผู้หญิงครับ ทุกอย่างที่ถูกบันทึกภายในนั้น มันทำให้ เอ เจ ลืมไปเลยครับว่าเขาก็เคยข่มขืนผู้หญิงเช่นเดียวกัน ตลกร้ายว่าไหมครับ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ความลับของแฟรงค์ได้ถูกเปิดเผย แฟรงค์เขาก็ได้ยิงตัวเองตายนะครับ ทำให้ เอ เจ ได้ใช้ปืนของแฟรงค์พาเทสที่กลับมาช่วยหนี เขาทำปืนไล่ใส่เธอด้วยนะครับ โดยหลังจากที่ เอ เจ กับเทสหนีมาได้ เขาก็มาพักอยู่กับชายไร้บ้านคนนั้นครับ แต่ก็ไม่วายโดนมาเธอร์ตามมาถึงที่ และหลังจากที่ เอ เจ เห็นว่ามาเธอร์ห่วงเทสเป็นพิเศษ เขาก็ได้ใช้เธอเป็นเหยื่อล่อครับ เอ เจ โยนเธอลงจากแทงน้ำ ทำให้มาเธอร์โดดลงไปช่วย แม้สุดท้ายแล้ว เอ เจ จะตามมาช่วยทีหลังครับ แต่แผนของเขามันก็ไม่สำเร็จ มาเธอร์ตื่นขึ้นมา และแบะหัวกะโหลกของ เอ เจ ไปสองชิ้น แต่สุดท้ายก็โดนเทสใช้ปืนเป่าสมองไปอยู่ดี Barbarian ชื่อของมันไม่ได้จะสื่อถึงการกระทำดั่งชาวอนารยชนของ Mother แต่อย่างใดครับ แต่ชื่อนี้มาสื่อถึงการกระทำของแฟรงค์ โดยตัวเรื่องจากที่ทุกท่านได้เห็น มันจะเน้นไปในด้านของ sense และสัญชาตญาณของมนุษย์ โดยเฉพาะผู้หญิง หนังสือที่แซคเครเกอร์อ่าน มันคือหนังสือพัฒนาตัวเองครับ Gift of Fear ที่ได้เขียนถึงการเชื่อสัญชาตญาณที่เรามี โดยเขาได้เน้นให้ทุกอย่างในเรื่องเนี่ยมันแปลกครับ แปลกจนรู้สึกว่าต้องรีบออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด และแน่นอนว่าเพศที่มีสัญชาตญาณรุนแรงมากที่สุดก็คือผู้หญิงครับ ทั้งการจับโกหก พวกอะไรที่มันแปลกๆ รวมถึงสัญชาตญาณความเป็นแม่ด้วย แต่ภายในเรื่องเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ การที่ The Mother มีความเป็นแม่นั้น มันเป็นเพราะสัญชาตญาณ หรือว่าเพราะดูวิดีโอเกี่ยวกับความเป็นแม่มาทางชีวิต ทุกอย่างภายในเรื่องนี้ถ้าเทส เธอเชื่อสัญชาตญาณตัวเองแต่แรก คือเธอรอดไปแล้วครับ และผมเชื่อว่า เอ เจ จะเป็นคนเดียวที่เจอเรื่องทั้งหมดนี้ นั่นก็เป็นทั้งหมดของ The Barbarian นะครับ อีกหนึ่งสุดยอดภาพยนตร์ที่ทุกท่านควรจะไปดูกัน ซึ่งการแสดงของ The Mother เนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงนักแสดงคนหนึ่งครับ ฮาเวียร์ โบเทต อันนี้ผมไม่น่าจะอ่านออกเสียงถูกนะครับ เขาเป็นนักแสดงชาวสเปนที่มักจะเล่นเป็นพวกปีศาจครับ รู้สึกว่าเดือนตุลานี้ จะมีหนังเรื่องหนึ่งที่เขานำแสดงด้วยนะครับ The Last Voyager to Demeter อะไรสักอย่าง ที่มันเป็น part part หนึ่งของหนังสือ Dracula ของ Bram Stoker ครับ ผมกะว่าจะไปดูอยู่ แต่ก็ต้องตุลาเนี่ย เอาเป็นว่าก่อนไป ทุกท่านเคยมีเหตุการณ์แบบไหนที่ต้องเชื่อสัญชาตญาณตัวเองไหมครับ ลองคอมเมนต์ไว้ได้ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าอยากให้ทำอีกก็กดไลค์เยอะๆครับ โดยผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกบาททุกสตางค์เลยครับ ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.